รถมันจ่ม รถมันจ่ม บัดนี้มันก็เลยเอาดินลงหนทาง มันก็เลยเอารถมาเกต
มันบืนบ่ได้
มันบืนบ่ได้ รถบ่มีแฮง รถเฒ่า พอดี
แล้วเพิ่นเจ้าของที่เพิ่นรับเฮ็ดฮั้วให้แล้วบ่ยากก็ ได้ฮั้วใหม่
รื้อฮั้วเลยพอดี
ได้ฮั้วใหม่ให้งาม คัก
รถจ่มเข้าไปบ่ได้ เทลงหั่นเลย
ปรับที่เนาะ
เทลงนี่เลย
ถ้าแม่นบ่รื้อฮั้วนี่ก็เข้ามาบ่ได้ ก็ขนบ่ได้ ได้รื้อเลย มันจ่มตั้งแต่ทางเข้าเนี่ย ก่อนสิเทบ่ทันได้เทเลย จ่มเลย บัดนี้ก็เทใส่หนทางตั๊วบัดนี้ บัดนี้มันก็เข้าไปบ่ได้เลย เขาบ่รื้อตัวนี้ เขาบ่รื้อรั้วตัวนี้
บ่ได้มีเครื่อง
มีหั่นแหละ
เอารถไถดัน
มีหั่นแหละ ก็ปลูกต้นอันดอกอันทานตะวันหั่นเด้ซะ
อันนั้นเบี้ยไปเลยเหรอ
เบี้ยแล้วเดี๋ยวดอกทานตะวันนี่
เออ เป็นคิดค่าเสียหาย
ทานตะวัน ม่วนแอบแนบเลย ทานตะวัน ไปได้บัดนี้ ไปไสบัดนี้ เอาถอยออกมาได้บ่บัดนี้
เดือนหน้าแล้วก็เกรดถนนนี่เลย
เกรดให้มันเรียบเลยนะถนนเนาะ
เกรดถนนให้มันเรียบแล้วก็ถอยหลัง
มันเป็นหยังเข้าไปมันดินมันบวม เข้าไปมันละจมเลยรถคันน่ะ
ดินมันบ่
ต้องเอารถคันนี้เกรดเข้าไปเลยนี่ คันนี้ มุดน้ำแยบเลย โอ้ ต้นทานตะวัน ไปเลยทานตะวัน
วัด วัด
วัด วัดจะเอา
เออ
มันอยู่อันนี้
อันนี้เขาเนี่ยเสื้อดำน่ะวัด รถวัด
บ่แม่น แม่นบ่ บ่แม่น
แม่น วัดเสื้อดำ
แม่นบ่
เออ แม่น
บ่ รถอันนั้นแหม รถ 10 ล้อหั้นแหม
สวรรค์นั่น วัด
เออ พอได้เกยเข้าไปได้แบบนี้
ทีมงาน
ซ้ำมันก็ไปบ่ได้เลยเนาะ เอาเทใส่หนทางเลย เทลงหนทางเลยได้ขี้ดินนะ มันไปบ่ได้ รถจม
ทีมงานของแก้ดิน
ทีมงานแก้ดินหั้นแหละ
ลูกหวาน อันรถนี่รถหมอวัด
แม่นบ่
อืม
คือบ่เห็น
สั้นหมอวัดสิเย็น
คือบ่เห็นป้ายซั่น
มันตั้งหน้า
ว่าป้ายมันเหียว่าซั่นป้ายมันเหีย
หมอวัดที่นั่นอยู่
เที่ยงแล้วเด้ฮะ เที่ยงแล้ว
มันเที่ยง
เที่ยงแล้ว
การนี้หมากเดียว
ฮะ อะไรอะเด้อ
ใหญ่เริ่มใหญ่
ปีกายนี่หมากเดียวติ ปีนี้ได้หลายหมากเนี่ยติ
ปีกายนี่หมาก
หมากน้อยหนาหมากเขียบ หมากเขียบ
รู้ตัว
เอออันนี้เลยอันนี้ก็สิค่าแล้วดิ รถก็สิค่าแล้ว เอาเข้าไปบ่ได้เนาะค่าจะรออยู่
คนที่นานมา
ผู้ใด
เอาหินเอาทรายมา
ตามคิวบ่
จะรีบ
ไปตามคิวแล้ว
มันบ่ถึงน้ำมันก็เลยตาย
ของมาส่งทั้งที่ก็คือเลยนะ
มันบ่ถึงน้ำมันก็เลยตายพอดีหัวหมดน้ำยับเลยหัว
ทำงานมัน
จะแม่นเนาะ แฮงบ่มีผู้เอ็ด แฮงบ่มีผู้เอ็ดให้แฮงอันมาซนให้มันเทหัวกัน
ไม่สร้างกระดอเนาะ
สร้างได้น่ะติ
นั่นไม่ติด
สร้างได้ติอะนะ
รับผิดชอบ
โอ้ สร้างได้นะ สร้างได้ติ
เงินเราเอ็ด
เรามันจะเอ็ด เพื่อนมันจะเอ็ดเรา
บ้านสร้าง
บ้านสร้าง ถ้าเบิ่งดูบ้านสร้างถ้าเพิ่นสร้างเพิ่นสิสร้างทรงไหนบ้านสร้าง ทรงอันมาแงนบ่ บ้านสร้าง
ว่าใจเงิน
ต้องเกตเข้าไปเบิดเนาะ ซ้ำมันก็สูงเลย เอ็ดหน้าได้เลยพุ่นน่ะทางใต้ มันต่ำกว่าหนทางอะนะ เอ็ดหน้าได้เลย
แล้วก็เอ็ดประตูซึ่ง เข้าออกง่าย
ต้นหมากลำไยนี่ย่านในปักนี่ยา
นะ
ต้นหมากลำไยนี่ได้ปักมันเนาะถูกเงิน
มันเป็นห้องมันหัวสูง
มันหนาเงิน
ร้อนขนาดเลย
จะปลูกว่าไม่ได้
ร้อนร้อน ร้อนความเที่ยงเลย ซื้อกี่รถซื้อกี่รถบ่ต้องผูก หมากลำไยเพื่อจะได้กิน
ผู้เสื้
อเขียวน่ะบอก เขาบ่เฮ็ดตาม เจ้าของขึ้นขับเองเลยบัดนี้ บอกว่าเฮ็ดไปซี่ไปซี่นะ เขาบ่ตามเพิ่นนะ ขึ้นไปขับเองเลยบัดนี้ ฮะ ความชำนาญบ่คือกัน ความชำนาญบ่คือกันติ เออ เมื่อยบอกบ่เฮ็ดตามใจขึ้นเองเลย เอาเบิ่งดูเจ้าของดูบัดนี้ เออ เจ้าของเฮ็ดได้บัดนี้ เป็นไดบัดนี้ เจ้าของใส่ไปไดบัดนี้เจ้าของ ผู้ใดเจ้าของกวดเลยเด้ กวดไปเลยได้เจ้าของหั่น บ่แม่น ไทบ้านอื่นน่ะหว่า บ่แม่นไทบ้านเฮาจักคนนะหั่น จักรถบ้านใด ออกมาได้แล้วบ่บัดนี้ แล้วบ่บัดนี้ ออกมาได้ล่ะ โอ้ รถคันนี้จะแม่นบ่แฮงเนาะ เข้าไปหาว่าจมแล้วนี่ฮะ พื้นที่มันล่มติ อ้อ ก็เลยอันได้รื้อฮั้ว ต้องเอาถมขูดออก ซั่นบ่ได้เลย กำแพง โอ้ คือแคบแท้ซั่น โอ้ แคบขนาด ออกยาก เออ